สวัสดีครับผมพบกับช่อง NUISPEEDBIKE นะครับวันนี้ก็คันสุดท้ายแล้วของวันนี้ไม่ใช่เหรอโอ้ยยังมีคันหนึ่ง ก็คันนี้เป็นคันที่6นะครับผม มาแนวแหวกแนวเลยเป็นสปอร์ต CBR 1000 RR ปี 2014 นะครับผมโฉมกระต่ายนะครับสวยๆนะครับ ของแต่งคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูให้ฟังก็มีท่อ CR Left Fit นะครับผมท่อแท้แล้วก็ปลอกแฮนด์แต่งมือเบรก แต่งโซ่สเตอร์ผมเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเกียร์โยงแต่งเรียบร้อยข้อเฟรมเป็นคาร์บอนนะครับผม สวยๆไปเลยคันนี้ ก็ บังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนแล้วก็บังโคลนหลังก็เป็นคาร์บอนนะครับผมก็หล่อๆกันไป ใครหารถใช้สปอร์ตราคาไม่แรงมาคันนี้เลยสีเก็บใหม่มีครอบถังคาร์บอนด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าแต่งเยอะพอสมควร รถพร้อมใช้นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามคันนี้ผมยังไม่ได้เปิดขายที่ไหนนะครับคันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จแล้วก็มาบิวเก็บงานใหม่สวยๆ service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลย
ครับคลิปเสียง
ก็
CBR 1000นะครับผมปี 2014 นะครับโฉมกระต่าย เดี๋ยวผมอัดเป็นคลิปแยกให้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ดูรอบคันนะครับสวยอยู่ครับมาฟังเสียงเครื่องกันเลย ไมล์คันนี้วิ่งมา 40,000 นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ
ใช้เลยก็คันนี้ผมเปิดอยู่ที่แสนกับอีก 19,000 เท่านั้น119,000โคตรถูกผมบอกเลยรถปี 2014 ด้วยโฉมกระต่าย 2014 คันนี้เป็นสัมปทานมิตรแท้แน่นอน 100% นะครับผม ก็ใครสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้เลยคันนี้สปอร์ตตัวพันมีคันเดียวเหลือคันเดียวแล้วใครมาก่อนได้ก่อน 110,000 กับอีก 9,000 เท่านั้น สนใจต่อรองได้ยังต่อรองได้อีกใครมาก่อนได้ก่อนเลย 119,000 พร้อมส่งทั่วไทยก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวพบกับคันต่อไปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ